เรามา บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกันครับ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลาย ขอน้อมระลึก ในคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ดังพระองค์มีอนุสาสนีในการสั่งสอน ชนทั้งหลายเสมอว่าบุคคลเหล่าใด ได้ระลึกในพุทธคุณของเราอยู่เนืองๆในเช้าและเย็นบุคคลนั้นย่อมเรียกว่าสาวกของเรา บุคคลเหล่าใดระลึกในธรรมคุณอยู่เนืองๆในเช้าและเย็นบุคคลนั้นย่อมเรียกว่าสาวกของเรา บุคคลใดย่อมระลึกปฏิปทาอันงดงามของอริยสงฆ์สาวกของเรา ด้วยการฟังธรรมจากอริยเจ้า ได้รับคำแนะนำธรรมจากอริยเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติตามแนวทางอริยเจ้า บุคคลนั้นย่อมเรียกว่าสาวกของเรา บุคคลเหล่าใดได้ระลึกศีลของตนอยู่เนืองๆว่าศีลของเราไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย บุคคลนั้นย่อมเรียกว่าสาวกของเรา ข้าแต่พระองค์เจริญณบัดนี้ ข้าพระเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลายจะน้อมระลึกในคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสาลาธิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวา ติ ขอน้อมระลึกในสถานที่อันเป็นการเกิดชาติสุดท้ายของพระองค์ณสวนลุมพินี วันที่พระองค์ได้ประสูติน้อมระลึกในวันที่พระองค์ได้ประสูติแล้วคือ15 ค่ำเดือน 6 ปีระกา พระองค์ได้ประทับพระบาทเป็นชาติสุดท้ายณสวนลุมพินี พระองค์ได้เปล่งอภิสวาจาในชาติสุดท้ายว่า พระองค์เป็นผู้เลิศเป็นผู้เจริญเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์แล้ว พระองค์ในการนั้นได้ประทับยืนด้วยอิทธิบาทสี่อันเป็นไปด้วยพระบาทที่ประกอบไปด้วยดุมด้วยจักร หมายความว่าพระองค์จะย่อมมีอายุยืนยาวได้ เนื่องจากพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีอายุยืนได้ถึงแสนปีแต่เนื่องจาก มนุษย์ทั้งหลายในการนั้นๆอายุไม่ถึง พระองค์จึงเลือกในการที่อายุมนุษย์100 ปี พระองค์ได้เยื่องพระบาทไป7พระบาท หมายความว่าพระองค์จะประกาศโพชฌงค์7สมดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า เพราะอาศัยสติปัฏฐานจึงเป็นปัจจัยให้สัมมาประธาน เพราะอาศัยสัมมาประธานจึงเป็นเหตุให้เกิดความเป็นไปแห่งอิทธิบาทแรงกล้า เพราะอิทธิบาทมีกำลังด้วยฉันทะอันเป็นเบื้องต้น ย่อมยังความเพียรคือวิริยะ เมื่อวิริยะดีแล้วย่อมต้านจิตอันตั้งมั่น และเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วย่อมเป็นไปด้วยปัญญาอันเป็นวิมังสิทธิบาท เพราะอิทธิบาทสี่แก่กล้า ก็ยังเป็นปัจจัยให้ความใหญ่แห่งอินทรีย์ ความเป็นไปแห่งสัตทินทรีย์วิรินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์ อินทรีย์นั้นแหละพระองค์ทรงตรัสมีกำลังมากขึ้น สัตทินทรีย์ย่อมเป็นศรัทธาพละ เพราะความเป็นไปด้วยวิรินทรีย์มีกำลังมากขึ้นจึงเป็นวิริยะพละ เพราะสตินทรีย์มีกำลังมากขึ้นจึงเป็นสติพละ เพราะสมาธินทรีย์มีกำลังมากขึ้นจึงเป็นสมาธิพละ เพราะปัญญินทรีย์มากขึ้นจึงเป็นปัญญาพละ เพราะอาศัยพละมีกำลังจึงเป็นเหตุให้องค์แรกของโพชฌงค์ได้เข้าถึงแล้วคือธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ เพราะธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เป็นเหตุให้เกิดปีติ และเป็นเหตุให้เกิดความเพียรอันอย่างแรงกล้าคือวิริยะสัมโพชฌงค์ อาศัยสติเป็นตัวที่จะปรับความสมดุล ย่อมยังให้จิตในสมัยใดควรข่มในสมัยใดควรปอบและปราบ ด้วยการพิจารณาปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ด้วยสมาธิสัมโพชฌงค์และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ท้ายสุดย่อมเข้าอริยมรรคองค์8หมายความว่าพระองค์ได้ย้ายพระบาท7พระบาทคือ การประกาศในการตรัสรู้ขององค์คือโพชฌงค์7พระองค์ได้มีพระพักตร์หันไปยังโลกแห่งอุดร โลกอุดรคือโลกุตตรธรรมจึงขอนอบน้อมในสถานที่ที่พระองค์ได้เปล่งอภิสวาจาเป็นชาติสุดท้าย ขอนอบน้อมในปฐมพุทธพจน์ที่พระองค์ทรงตรัสครั้งแรกในฐานะพุทธเจ้า ดังปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 44 ในขุททกนิกายอุทาน และปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 73 ในขุททกนิกายพุทธวงศ์ พระองค์ทรงตรัสว่าดูแน่ในช่างผู้สร้างเรือน ในการก่อนเราไม่เจอท่าน ภพน้อยภพใหญ่เกิดร่ำไปณบัดนี้โครงร่างเราทำลายเสร็จสิ้นแล้ว ยอดเรือนอันได้แก่วิชาตัณหาทำลายหมดแล้วภพต่อไปเราจึงไม่มี จึงขอนอบน้อมในสถานที่ที่พระเจ้าทุกๆพระองค์ได้เปล่งวาจาเป็นครั้งแรกณพุทธคยา ขอนอบน้อมในสถานที่ที่พระองค์ได้ประกาศศาสนาด้วยกลไกแห่งความจริง4ประการ ได้แก่สถานที่ชื่อว่าปาอิสิปัตนะมฤคทายวัน ปัจจุบันอยู่ในสารนาถพาราณสี พระองค์ได้ทรงประกาศกฎความจริงให้ภิกษุถืออนุศาสนีให้พ้นจากความสุดโต่งสองสาย เพราะพระองค์ได้อาศัยการครองกบิลพระอันน่าเรื่นรม 29 ปีแห่งการครองรัชทายาทเป็นไปด้วยความสุขอันเป็นกามสุขาริการุโยค พระองค์หนีเส้นทางกามสุขาริการุโยคสู่การปฏิบัติอันเป็นการทรมานตนที่ดงพระสลิ อันเป็นอัตตกิลมถานุโยค พระองค์รู้หนทางสุดโต่งสองสาย วางหนทางสุดโต่งสองสายเดินทางท่ามกลางด้วยอริยมรรคองค์8สู่พุทธคยา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มาประกาศศาสนา ที่พาราณสีในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8ด้วยกฎแห่งความจริง4ประการ กฎแห่งความจริงพระองค์ทรงตรัสข้อความในสลายตนะวิภังค์ ดังปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 ในมัชฌิมานิกายในอุปาลิปันนาต พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เพราะความเป็นไป ในการรู้ทุกข์ สิ่งที่เธอควรรู้ทุกข์ได้แก่ความเป็นอุปาทานขันธ์นั่นเอง ภิกษุทั้งหลายเพราะความยึดมั่นเป็นสิ่งควรรู้ สิ่งใดเป็นควรละพระองค์ทรงตรัสว่าอวิชชาและตัณหาเป็นสิ่งที่ควรละ สิ่งที่ควรทำให้เจริญเป็นไฉน สิ่งที่ควรทำให้เจริญก็ได้แก่อริยมรรคองค์8ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ควรทำให้แจ่มแจ้ง ก็คือวิชาและวิมุตติอันได้แก่กระแสพระนิพพาน พระองค์จึงได้ทรงตรัสธรรมจักรกัปปนวสูตร จึงขอนอบน้อมในสถานที่ที่พระองค์ได้ทรงประกาศศาสนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ขอนอบน้อมในสถานที่ทุกแห่งในการทุกเมื่อที่พระองค์เสด็จไป ได้มีการแสดงธรรมพรรษา2 3 4ที่เวฬุวัน พรรษา5ไผ่สารีพรรษา6ละกุมบรรพต พรรษา7ขึ้นไปโปรดพุทธมารดาที่บนสวรรค์ดาวดึงส์ พรรษา8ที่สุงสุมารคีรีภัคคชนบทเพสกาดาวัน พรรษา9โกสัมพี พรรษาที่10ได้แก่สถานที่ที่พระองค์ได้ทรงประกาศศาสนา และสถานที่ที่11คือเอกนาลา ในพรรษาที่12ได้แก่จาริกบรรพต13 18 19ต้นสะดาว และพระองค์ก็มาพรรษา14ประกาศศาสนาแสดงธรรมมากมายหรือขนาดนับที่สารวัตถีเป็นพรรษาแรก พรรษา15พระองค์ได้ประกาศศาสนาอันงดงามมีความงามเบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องปลาย ในวัดนิโคธารามซึ่งเป็นวัดแห่งแรกที่สักยวงศ์โกริวงศ์ได้ทรงสร้างไว้ จากนั้นได้พรรษา16ได้แก่อารวเจดีย์ จากนั้น24พรรษาสุดท้ายพระองค์อยู่สารวัตถี โดยจำพรรษาที่เชตวันเพิ่มอีก18พรรษา ได้อยู่วัดบุพารามของนางวิสาขาอีก6พรรษา ได้ประกาศศาสนาแสดงธรรมมากถึง844สูตรด้วยกัน พระองค์ได้มีพรรษาสุดท้ายโดยประทับพรรษาอยู่ไผ่สาลี พระองค์เดินทางเส้นทางสุดท้ายเพื่อเข้าสู่การปรินิพพานจึงขอนอบน้อมในพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงดี และขอนอบน้อมในปัจฉิมโอวาทในสถานที่สุดท้ายคือกุสินารา ในค่ำกลางราตรีแห่งปัจฉิมยาม ในค่ำคืนนั้นพระองค์ทรงแสดงพุทธพจน์สุดท้ายก่อนที่ปรินิพพานดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนท่านว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปหมดสิ้นไป ดังข้อความตอนหนึ่งพระองค์สมัยหนึ่งได้สอนภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลายจิตย่อมไปได้ไวไปได้ไกลไปอย่างอิสระไปอย่างไม่ต้องมีที่อาศัยใดๆจิตเมื่อไปแล้วไม่ได้นำความยั่งยืนมาสู่ตนเลยมีแต่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงสลายไปหมดไปสิ้นไปดับไปด้วยความเกิดตั้งดับ ภิกษุทั้งหลายเธอจงรักษาจิตนั่นเอง จึงขอนอบน้อมในพุทธพจน์ที่พระองค์เปล่งไว้ในสี่สถานในการนั้นๆ พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นธรรมที่มีความงดงามด้วยอาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณังและปริโยสานกัลยาณัง บุคคลใดฟังธรรมย่อมเป็นสุตตมยปัญญาย่อมเป็นผู้เข้าถึงสภาวธรรม อาศัยการศึกษาย่อมจินตามยปัญญาด้วยปัญญาไต่ตองไข้ควรได้อย่างถูกต้อง บารมีเต็มเมื่อไหร่ก็ย่อมเข้าถึงภาวนามยปัญญาเป็นท้ายสุดเพราะอาศัยเบื้องต้นคือฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นธรรมที่ไม่มีความวิปลาสแม้อรรถะและพยัญชนะ เพราะอาศัยความเป็นไปในอธิคม ด้วยการเข้าถึงในกระแสพระนิพพานเพราะอาศัยอาคมด้วยการศึกษา พระธรรมของพระองค์บุคคลใดได้เข้าถึงย่อมมีความงดงามด้วยสวากขาโต พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นย่อมเห็นเป็นประจักษ์เป็นทิฏฐิที่อริยสงฆ์อริยเจ้าทรงสรรเสริญเสมออันเป็นทิฏฐิที่เรียกว่าสันทิฏฐิโก ทิฏฐิสันทิฏฐิโกย่อมให้ผลไม่จับกัดการเมื่อมรรคเกิดผลเกิดย่อมไม่มีระหว่างขั้นเป็นอากาลิโก เชื้อเชิญให้ดูได้ด้วยปัจจเวกขณญาณว่าบุคคลใดปฏิบัติย่อมรู้มรรครู้ผลรู้นิพพานรู้ความเป็นกิเลสที่ละของตนคือปัจจเวกขณญาณ เมื่อนั้นย่อมน้อมใจมาสู่ตนวิญญูชนย่อมศึกษาอันเป็นสุจิปุริ ด้วยการค้นหาศึกษาเข้าใจในพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นเบื้องต้น เพราะอาศัยบุคคลนั้นเป็นอุคติตันยูวิปัญจิตันยูเนยะจึงสามารถเข้าถึงในพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น จึงขอน้อมระลึกในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่มีความงดงามแล้วดังนี้ว่า สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ประกอบด้วยอาธิศีลอาธิจิตอาธิปัญญา เป็นผู้ดำเนินไตรสิกขามานานแสนกดกับแล้วท้ายสุดอาศัยความเป็นปกตูปนิเสยปัจจัย อาธิศีลของท่านจึงบริสุทธิ์ด้วยปาติโมกขสังวรศีลด้วยอินทรสังวรศีลด้วยอาชีวปาริสุทธิศีลและปัจจยสันนิสิตศีล เพราะอาศัยศีลมีความงดงามในการที่ประหารกิเลสอย่างหยาบๆด้วยกายวาจาจึงเป็นเหตุให้จิตตั้งในสมาธิของตนอันเป็นกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วฝ่ายสมถะเป็นสมาธิเป็นอุปจาระเป็นอัปปนาจึงก่อเกิดด้วยอาธิจิต เมื่ออาธิจิตงดงามแล้วฐานสูงสุดก็คืออาธิปัญญา ดำเนินตามเส้นทางแห่งวิปัสสนาญาณตามลำดับจนกระทั่งองค์มรรคแปดสมังคีนั่นแหละเรียกว่าอริยสงสาวกบทที่หนึ่งถูกรับรองว่าสุปฏิปันโน บุคคลเหล่าใดถ้าไม่พร้อมด้วยไตรสิกขาอาธิศีลอาธิจิตอาธิปัญญาไม่พึงนำคำว่าสุปฏิปันโนไปใช้เพราะมุ่งหมายสาวกสังโฆคือสาวกของพระเจ้าคืออริยสงสาวกก็คือพระอริยนั่นเอง ความเป็นไปในความงดงามของอริยสงสาวกนอกจากการที่มีการปฏิบัติดีงามแล้วจึงหาหนทางปริสิทธิ์ความสุดตรงสองสายหนทางสายนั้นเป็นสายตรงไม่เลาะและไม่ข้ามไปในอภิสังคลามานไม่หลงทางในวัฏฏะสงสารเพราะดำเนินไปสู่อุชุปฏิปันโน เพราะมุ่งทางเดียวเท่านั้นละทางโลกสู่ทางธรรมการละทางโลกก็ต้องรู้ทางโลกแล้วสู่ทางธรรมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเสมอเราต้องรู้ทางโลกถึงสู่ทางธรรมได้บุคคลเราได้ฟังอนุสาสนีถ้าไม่รู้ทางโลกจะเข้าถึงทางธรรมได้ไฉน โดยเหตุนี้อริยสงสาวกจึงอาศัยทางโลกเบื่อหน่ายทางโลกเห็นความเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยเบื่อหน่ายอยากหนีอยากพ้นอยากข้ามโคตรไปสู่อริยบุคคลคือโลกุตตรธรรมจึงได้รับสมญานามว่าสยายปฏิปันโน อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นในแสนโกฏกับสุดท้ายต้องการละจากการเวียนว่ายตายเกิดในภพสามกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณฐิติเจ็ดสัตตาวาสเก้าก็เพียงเท่านั้นจึงได้รับสมญานามว่าสามีจิตปฏิปันโน อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงจัดเป็นสี่คู่แปดบุคคลจึงเป็นไปด้วยดำเนินแห่งอริยสงสาวกของพระองค์อริยสงสาวกของพระองค์มีอริยสงสาวกบุคคลใดเข้าถึงความเป็นไปในอริยมรรคองค์8เป็นเบื้องต้นแม้โสดาบันแม้เป็นปุถุชนบุคคลเหล่านั้นย่อมเรียกอริยสงสาวกของพระองค์เสมอ ด้วยเหตุนี้อริยสงสาวกในฐานะปุถุชนและในฐานะพระภิกษุสงฆ์ต่างกันได้เพียงแค่อธิศีลเท่านั้นฆราวาสอย่างเราก็มีอธิศีลศีลห้าศีลแปดแต่อริยสงฆ์มีศีล227ข้อด้วยเหตุนี้อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นจึงเป็นไปด้วยคำงดงามแล้วแห่งอธิจิตและอธิปัญญา อริยสงสาวกของพระองค์จึงเป็นผู้ได้รับการยกย่องว่าสาวกสังโฆ ด้วยเหตุนี้บุคคลเหล่าใดรู้ว่าเป็นอริยสงสาวกของพระองค์จึงน้อมเอาอาหุเนยโยของที่ดีที่สุดมาถวายอริยสงสาวกหมู่นั้นเพื่อที่จะให้อริยสงสาวกหมู่นั้นในการบำบัดทุกข์เพราะท่านพ้นทุกข์แต่สิ่งที่ต้องดำเนินในชีวิตของอริยสงฆ์ก็ต้องบำบัดทุกข์เหมือนกันจึงนำปัจจัยสี่มาถวายอริยสงสาวกเพื่อท่านบำบัดทุกข์ อริยสงสาวกจึงควรที่จะนอบน้อมด้วยการให้สิ่งอันเลิศที่ประเสริฐด้วยทักษิณาทานพระอริยสงสาวกสมควรแก่การทำอัญชลีกรณีโยเพราะเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศแล้วจึงขอนอบน้อมในอริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจาตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสา ติ พุทโธ พุทธังอะระหังพุทโธ สุขโต ภะคะวา สวัสดีครับ วันนี้ดีใจจริงหนอชื่นใจได้ปฏิบัติหนึ่งบัลลังก์เรียบร้อยนะ ชีวิตเราต้องมีการปฏิบัติบูชาเนาะ การปฏิบัติเนี่ย บางคนยังเข้าใจว่าต้องไปสู่สำนักไปอยู่5 วัน 7 วัน 10 วันถือว่าปฏิบัติ การปฏิบัติไม่เช่นนั้นสามารถปฏิบัติได้ทุกเวลา และไฮไลท์ของการปฏิบัติอยู่ที่ไหนล่ะ ไฮไลท์ของปฏิบัติอยู่ที่ผลของการปฏิบัติว่าละกิเลสได้เท่าไหร่ต่างหากไม่ได้อยู่รูปแบบปริมาณว่าทำได้มากขนาดไหน พวกท่านอาจจะไม่สู่สำนักปฏิบัติรูปแบบอะไรเยอะแยะแต่ระหว่างวันท่านอาจจะขจัดกิเลสได้มากผลงานของการปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ที่เบื้องหลังของการปฏิบัติและได้ผลอย่างไรต่างหาก ไม่ได้วัดกันอยู่15 วัน ต้องวัดกันหลังจากนั้นนะงั้นวันนี้เราไม่ได้เดินจงกรมเราไม่ได้อะไรทั้งสิ้นก็ถือเป็นบัตรอย่างหนึ่ง มีเยอะแยะมากมายเนาะจิตตากายาเวทนาธรรมาทุกรูปแบบสามารถปฏิบัติได้ทั้งสิ้น วันนี้เราก็ปฏิบัติได้ในพุทธานุสติเรียบร้อยธรรมานุสติสังฆานุสติที่อยู่ในพระไตรปิฎก ขอบคุณนะครับ